เข้าคราบอยู่นี่เป็นเห่าภาคกลางเห่าเห่าอยุธยาไม่เหมือนเห่าบ้านเรานะ งูพวกนี้กัดแล้วปล่อยพิษครับไม่พ่นพิษเหมือนเห่าบ้านเรา นะอ่ะเดี๋ยวเอาเห่าภาคบ้านเรามาให้ดูหน่อยนี่ตัวนี้เป็นเห่าบ้านเราฮะพี่น้องดูเอานะ นี่นี่ดูเพื่อเป็นการศึกษาเอาตัวนี้ลงก่อนแล้วค่อยเอาเห่าบ้านเราออกมาให้ดู อ่าเรียกว่าเห่าดงนะเห่าดง บ้านเรามีสองอย่างเห่าดงน้ำกับเห่าดงบกครับระวังมือคุณด้วยนะ ครับระวังมืออาเอาออกมาให้ดูเดี๋ยวดูงูเห่าขาว ที่ผมได้มาจากทางใต้เอามาให้ดู อ่าใครจะดูก็รีบมาเบิ่ง ถ้าเราเก็บแล้วมาดูก็มาดูก็บ่นอีกอ่ะอ่าไม่มีหยกยาขายนะ อ่าผมว่ามันชิดโน่นโพดนะมาเช้าลืมไป อ่านี่นี่นี่งูเห่าไม่ต้องให้มันแผ่หรอกเดี๋ยวมันจะใจลาย อันนี้เข้าอันนี้งูเห่าดงบ้านเราครับ ด้านหลังจะมีรูปดอกจันไม่เหมือนเห่าใต้เห่าอีสานก็เห่ายาเห่าภาคกลางเห่าเหนือตัวจะยาวนะแต่ถ้าเห่าใต้ไม่ยาวครับเนี่ยเดี๋ยวคุณที่ออฟพงษ์พัฒน์ติดต่อไปครับนาถ่ายละครเรื่องนาคีเอาตัวนี้ลงบ้านเอาตัวนู้นมา เดี๋ยวดูจงอาง และดูเห่าใต้สีขาวถ้าหน่อยดูจงอางใต้ด้วย นี่เป็นจงอางภาคใต้ครับให้พี่น้องบ้านเราได้ดูกันระวังมือเอาละ ตอนนี้ยกงูเห่าอีสานเห่าภาคใต้มาเก็บเห่าอีสานก็เห่ากลาง นี่และเนื้อร้อยหนึ่งในร้อยหนึ่งในล้านจะไม่หาดูได้ เพราะตัวนี้เป็นสีขาวทั้งตัวครับนะเดี๋ยวด้านหน้าก็ได้ครับไม่เป็นไร ไม่ได้เก็บตังค์ไม่เรี่ยรายเอาออกมาหน่อยลอกคราบหรือยัง ยังลอกไม่หมดเอาออกมาเลยก็ต้องหางนี่เออนั่นแหละเนี่ยยังลอกไม่หมดนะวันนี้วันพระใหญ่มันก็เลยลอกแต่ยังลอกไม่หมดครับอันนี้เห่าสีขาว ถ้าถ้าเป็นเห่าเผือกตาจะแดงลิ้นจะแดงไม่ต้องให้เขาตกใจ นี่เป็นเห่าขาวครับได้มาจากภาคใต้ครับแถวเบตงเขาขุดมาขายให้สองตัว ตัวผู้กับตัวเมียนี่ฮะยังไม่ลอกฮะลอกยังไม่หมดนะมันไม่อยู่ใช่ไหม เออไม่อยู่เอาเข้าบ้านเอาตัวเมียออกมา ตัวเมียมีสายสร้อยห้อยคอฮะนะตัวเมียนี่มีสายสร้อยห้อยคอเออรูเล็กๆก็แย่ลงไปได้นะหมองูเรา เอออ่ะ เอาเข้าบ้านก่อนมันดื้อที่หลังผมบอกแล้วอากาศร้อนเวลาจะปล่อยต้องเอาน้ำพ่นก่อนไม่งั้นก็เอาน้ำราดก่อนมันจะได้เย็นสดชื่นนะจะได้เย็นสดชื่นเออ มามาดูใกล้ๆนะฮะเดี๋ยวให้ดูจงอางครับสิบกว่ากิโลยาวกว่าเสือ นะถ้าผมปล่อยให้ดูไม่ยาวกว่าเสือก็ตะโกนด่ามาดังๆแต่มันไม่ใหญ่เท่าเสือนะ มันไม่ใหญ่เท่าเสือครับถ้าใหญ่เท่าเสือต้องใส่สิบล้อมา อันนี้เป็นเห่าเพศเมีย มีสายสร้อยห้อยคอนี่ก็จะกระจับคราบแล้วตัวนี้จะจับคราบแล้วฮะเป็นเห่าเพศเมียแบบนี้กัดแล้วปล่อยพิษนะไม่พ่นพิษเหมือนเห่าบ้านเราเด้อด้านหลังมันจะเป็นขอไข่เห่าบ้านเรานะมันได้กลิ่นว่านด้วยลมแรง มันได้กลิ่นน้ำว่านมันไม่ค่อยอยู่นะอ่ะเดี๋ยวดูจงอาง เดี๋ยวดูจงพอแล้วคุณเก็บซัก